ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ได้ร่วมหล่อองค์พระพุทโธอิติปิโสภควาทองคำและเงิน ณ ลานธรรมพระเจ้าทันใจ ในวันจันทร์ขึ้น สิบสาม ค่ำ เดือนยี่เหนือ เดือน สิบสอง ใต้ ตรงกับวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดสันป่ายางหลวง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน ร่วมปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคมเป็นต้นไป จนถึงวันที่ หก พฤศจิกายน จึงขอประกาศเชิญชวนพุทธศาสนิกชน และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน มาร่วมสั่งสมบุญบารมี ทั้งการร่วมปฏิบัติธรรม และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ กับพิธีเททองหล่อองค์พระพุทโธอิติปิโสภควาทองคำและเงิน ในครั้งประวัติศาสตร์ แห่งนครหริภุญชัยในครั้งนี้โดยทั่วกัน